หนึ่งทิโมธีบทที่หนึ่งข้อสิบห้าถึงข้อสิบหกกล่าวไว้ดังนี้นะ คำกล่าวนี้สัตย์จริง และสมควรแก่การรับไว้อย่างยิ่ง คือ พระเยซูคริสต์เสด็จมาในโลก เพื่อ ทรงช่วยคนบาปให้รอดและพวกคนบาปนั้นข้าพเจ้าเป็นตัวเอ แต่เพราะเหตุนี้ข้าพเจ้าจึงได้รับพระเมตตา เพื่อว่าพระเยซูคริสต์จะได้ทรงสำแดงความอดทนอย่างยิ่งต่อข้าพเจ้าซึ่งเป็นตัวเอนั้น เพื่อเป็นแบบอย่างแก่คนทั้งหลายที่เชื่อในพระองค์แล้วได้รับชีวิตนิรันดร์ ผมคิดว่าเมื่อกี้ของท่านเนี่ยมันน่าจะ จะเป็นคนละฉบับเลยนะ เพราะว่าเนื้อหามันคนละที่เลยครับไม่เป็นไรครับ พระวจนะของพระเจ้าที่เราจะมาใคร่ครวญในเช้าวันนี้ครับ อยู่ในพระพระวจนะของพระเจ้าสองตอน หนึ่งทิโมธีบทที่หนึ่งข้อสิบห้า สิบหกแล้วก็ยอห์นบทที่สาม ข้อสิบหกนะครับ หัวข้อที่เราจะมาใคร่ครวญในเช้าวันนี้คือ คริสต์มาสที่มีความหมาย ในช่วงคริสต์มาสนี้ทุกคนกระตือรือร้นตื่นเต้นกับ เทศกาลพิเศษนะครับ หลายๆคนคุ้นเคยดี ช่วงคริสต์มาสนี้เรา มักจะได้เห็นของขวัญคริสต์มาสต้นคริสต์มาสซานตาคลอสนะครับดอกไม้ต่างๆ ประดับประดาในบ้านในโบสถ์นะครับ ผมได้มีโอกาสได้แบ่งปัน พระวจนะของพระเจ้าช่วงคริสต์มาสตั้งแต่วันที่หนึ่ง จนถึงปัจจุบันนี้และก็จนถึงสิ้นปีนะครับ ในที่ต่างๆ พระวจนะของพระเจ้าที่ได้ให้ความจริงกับเราว่าในช่วงคริสต์มาสนี่ไม่เพียงแต่เรา ใคร่ครวญ ถึง สิ่งที่เกิดขึ้นในเทศกาล ช่วงคริสต์มาสไม่ว่าจะเป็นซานตาคลอสไม่ว่าจะต้นคริสต์มาส แต่หลายครั้งเราจัดคริสต์มาสเราลืมความหมายของคริสต์มาสที่แท้จริงคืออะไร พระวจนะของพระเจ้าหนึ่งทิโมธีนะครับเป็นจดหมายฝากของอาจารย์ที่อาจารย์เปาโลไปถึงลูกศิษย์ เป็นลูก ฝ่ายวิญญาณของอาจารย์เปาโล มีชื่อว่าทิโมธีอาจารย์เปาโลอธิบายกระบวนการ ของพระเยซูคริสต์ที่มาในโลกนี้นะครับว่าพระเยซูคริสต์มีวัตถุประสงค์อะไรที่มาในโลกนี้ เมื่อเราอ่านพระวจนะของพระเจ้าเราจะเห็นความจริงสามประการ ในช่วงคริสต์มาสนี้ถ้าเราไม่ได้ใคร่ครวญสิ่งเหล่านี้เราจะ ลืมไปว่าคริสต์มาสคืออะไรนะครับ จริงๆแล้วคริสต์มาสเนี่ยไม่ได้ หมายถึงต้นคริสต์มาสไม่ได้หมายถึงแค่ของประดับประดา คริสต์มาสจริงๆความหมายจริงๆคริสต์มาสเนี่ยคือพระเยซูคริสต์ทรงมาในโลกนี้ดังนั้นอาจารย์เปาโลอธิบายกระบวนการให้เราเข้าใจว่าทำไมเราต้องจัดคริสต์มาสและคริสต์มาสมีความหมายอะไรกับผู้เชื่อทั้งหลายนะครับในทิโมธีบทที่หนึ่ง ข้อสิบห้า สิบหกเนี่ยบอกความจริงความหมายของคริสต์มาสที่เราจัดคริสต์มาสเนี่ยมีความหมายสามประการนี้นะครับ ประการแรกอยู่ในข้อสิบห้า อธิบายเราเข้าใจว่าถ้าเราไม่เข้าใจสามสิ่งนี้เราไม่เข้าใจความหมายคริสต์มาสเลยและคริสต์มาสจะไม่มีความหมายกับอะไรกับเรา คริสต์มาสจะมีความหมายอะไร กับเราได้ต้องเข้าใจประการแรกคือต้องยอมรับว่าเราเป็นคนบาป และต้องกลับใจ เราถึงจะได้รับความรอดที่มาจากพระเยซูคริสต์ ถ้าเราย้อนกลับไปอ่านใน ปฐมกาลบทที่สองนะครับ ตั้งแต่บทที่หนึ่งแล้วพระเจ้าสร้างโลก สร้าง สารพัดสิ่งในโลกใบนี้และบทที่สองเนี่ยอธิบายชัดเจนว่าพระเจ้าสร้างสารพัดสิ่งเสร็จแล้วพระเจ้าสร้างมนุษย์ตามพระฉายาของพระองค์ พระเจ้าเมื่อสร้างมนุษย์คู่แรกอาดัมเอวา พระเจ้าให้สิทธิอำนาจดูแล สรรพสิ่งทุกอย่างที่พระเจ้าทรงสร้างไว้ในสวนเอเดน และพระเจ้าเตือนเขา นะไม่ใช่เตือนเนี่ยพระเจ้าสั่งเขาเลยพระเจ้าบอกว่า มีต้นไม้ต้นหนึ่งเป็นต้นไม้แห่งชีวิตนะครับต้นไม้ต้นเนี้ย ผลเนี่ยอย่าไปกินมันนะครับถ้าเจ้ากินแล้วเจ้าจะตาย และถ้าเราอ่านบางที ปฐมกาลบทที่สาม มนุษย์เนี่ยถูกมารทดลอง ด้านไปกินผลไม้นี้และเมื่อมนุษย์ถูก หลงในการทดลองแล้วมนุษย์ก็กลายเป็นคนที่ไม่สามารถเจอกับพระเจ้าได้แล้ว มนุษย์ทำอะไรครับ เพื่อ จะ หนีจากพระพักตร์ของพระเจ้าก็ไปหลบหนีนะครับแต่พระเจ้า ไม่ได้ละมนุษย์ถ้าเราอ่านต่อไปพระเจ้ายังรักมนุษย์นะครับ เพื่อเมื่อมนุษย์ มองตัวเองว่าเป็นคนที่น่าอับอายนะครับเป็นคนไม่ดี ไม่มีเสื้อ พระเจ้าทำอะไรครับพระเจ้าได้มอบเสื้อคลุมที่เป็นเสื้อหนังนะครับให้กับอาดัมและเอวา แล้วเราอ่านต่อไปนะครับพระคัมภีร์อธิบายกระบวนการต่อว่า มนุษย์เนี่ยหลังจากทำความบาปแล้วไม่สามารถเจอกับพระเจ้าได้นะครับ ลูกของอาดัมเอวาสองคน เพื่อที่จะเจอกับพระเจ้า คาอินกับอาเบลทำไงครับ ใช้กระบวนการถวายเครื่องบูชา อาเบล ใช้ สัตว์ถวาย สัตวบูชาแก่พระเจ้า คาอิน ใช้ผลหมากรากไม้นะครับ ซึ่งกระบวนการเหล่านี้เราจะเห็นว่าพระเจ้ารับการถวายของอาเบล เพราะ อาเบลตั้งใจถวายให้พระเจ้าด้วยความสัตย์จริง ถวาย แกะที่อ้วนพีพระคัมภีร์บอกแต่คาอินเนี่ยไปถวายผลหมากรากไม้คือไม่ไม่ไม่ได้ตั้งใจและ ไม่เป็นที่พอพระทัยพระเจ้า เริ่มตั้งแต่วันนั้น มนุษย์เนี่ยจะได้พบกับพระเจ้าหรือพระเจ้าจะได้พบกับมนุษย์เนี่ยผ่านกระบวนการถวายนะครับ เมื่อ กระบวนการผ่านไปอิสราเอลก็ใช้กระบวนการนี้ครับที่จะพบกับพระเจ้า เมื่อถึง อิสยาห์อิสราเอล ถูก ไปเนรเทศไปเป็นเชลยที่บาบิโลนเจ็ดสิบปี อิสราเอลก็ คร่ำครวญกับพระเจ้าว่า เหมือนพระเจ้าเนี่ยทิ้งเขาไปแล้ว จริงๆแล้วพระเจ้า มีแผนการสำหรับอิสราเอลก่อนที่อิสราเอลจะไปเป็นเชลยที่บาบิโลนเนี่ยพระเจ้าเตือนเขาครั้งแล้วครั้งเล่าอิสราเอลเนี่ยดื้อดื้อยังไงครับ หันไป หาพระต่างๆแล้วก็ ไม่ฟังพระเจ้าพระเจ้าก็เตือนเขาส่งผู้เผยพระวจนะโดยเฉพาะอิสยาห์ไปเตือนเขาอิสราเอลพระเจ้าดื้อนะพระเจ้าจะลงโทษนะหนึ่งสองสามสี่ห้าสุดท้ายอิสราเอลก็ไม่ฟังสุดท้ายพระเจ้าก็มีกระบวนการตีสอนอิสราเอลให้ไปอยู่ในบาบิโลนเจ็ดสิบปี เมื่อเราอ่านพระคัมภีร์แล้วอิสราเอลตอนที่ไปอยู่ในบาบิโลนเนี่ย คนบาบิโลนเนี่ยรู้ว่าอิสราเอลเนี่ยเป็นคนที่ร้องเพลงเก่ง เล่นดนตรีเก่งเขาก็เลยขอให้อิสราเอลเนี่ยร้องเพลงให้พวกเขาฟังนะ ถ้าเราอ่านบทคร่ำครวญเราจะเห็นว่าอิสราเอลเนี่ยหมดหวังอะไรตายอยาก แขวนเครื่องดนตรีเนี่ยไว้บนต้นไม้ไม่เอาแล้ว ชาวพวกบาบิโลนบอกอิสราเอลว่าโอ้ร้องเพลงให้ซีโยนให้พวกเราฟังในอิสราเอลก็ตอบว่าไม่ไหวแล้ว หมดหมดหวังแล้วไม่มีหวังแล้วเพราะเพราะพระเจ้าทิ้งเราไปแล้วนะครับ พระวจนะของพระเจ้าก็มาถึงผู้เผยพระวจนะของพระเจ้าอิสยาห์ อยู่ในอิสยาห์บทที่เก้า เราถ้าเราอ่านอิสยาห์บทที่เก้าพระเจ้าได้ให้คำมั่นสัญญากับอิสราเอลว่า ถ้าเจ้ากลับมาหาเรา เราจะช่วยกู้เจ้า นะครับ แต่ที่มากกว่านั้นพระเจ้าได้สัญญากับอิสราเอลว่า พระเจ้า จะนำพระเมสสิยาห์มา ไถ่เจ้า มาไถ่อิสราเอล เมื่อพระเมสสิยาห์มาแล้วเจ้าจะไม่ต้องถวายสัตวบูชาแล้วคนนี้จะมาเป็นพระผู้ช่วยให้รอด พระเยซูคริสต์นะครับ ผู้เผยพระวจนะของพระเจ้าได้รับสารจาก พระเจ้าเนี่ยกระบวนการการประสูติของพระเยซูคริสต์ชัดเจนเลยว่าต้องตั้งชื่อให้ให้ชื่อว่าเยซูนะครับแล้วก็พระเยซูเนี่ยจะเป็นพระเจ้าที่นำ สันติภาพนะครับมาสู่โลก และเมื่อ ผ่านไปเจ็ดร้อยกว่าปี พระเยซูคริสต์มาบังเกิดในเมืองเบธเลเฮม เป็นเมืองที่ ไม่มีชื่อมีเสียงเจ็ดร้อยปีที่แล้ว พระพระวจนะของพระเจ้ามาถึงผู้เผยพระวจนะก็มีคามีคาบทที่ห้าข้อที่สองบอกว่าวันหนึ่งพระผู้ช่วยรอดเมสสิอาเนี่ยจะมาประสูติในเมืองเมืองนี้ชื่อเมืองเบเลเฮมเมื่อเบเลเฮมไม่มีชื่ออีกชื่อหนึ่งว่าเอฟราธา เป็นเมืองที่ไม่มีชื่อมีเสียง มี แต่ว่าพระเจ้าสัญญากับอับราฮัมตั้งแต่แรก และพระเจ้าได้สัญญากับดาวิดว่า พระเจ้า จะมาประสูติในเมืองของดาวิด ไม่ใช่ สาระว่าเบเลเฮมจะใหญ่จะโตแต่สาระมันอยู่ตรงที่คำสัญญาของพระเจ้าเนี่ย เกิดขึ้นจริง แล้วพระเจ้าไม่ลืมคำสัญญาของพระองค์ เมื่อเราเห็นกระบวนการเหล่านี้นะครับมนุษย์เนี่ยตกในความบาป อาจารย์เปาโลอธิบายชัดเจนว่าอาจารย์เปาโลเนี่ยเป็นคนบาป เป็นตัวเอเลย เป็นหัวจกพูดภาษาชาวบ้าน อาจารย์เปาโลเมื่อได้รับเอาพระเยซูคริสต์แล้วต้อนรับพระเยซูคริสต์แล้ว อาจารย์เปาโลได้อธิบาย คุณค่า ความหมายที่อาจารย์เปาโลได้รับพระเยซูคริสต์ อาจารย์เปาโลได้พูดในโรมบทที่แปดข้อยี่สิบสามอาจารย์เปาโลบอกว่า ทุกคนเป็นคนบาปเสื่อมจากพระสิริของพระเจ้าเราทุกคนต้องยอมรับเราเป็นคนบาปเราเป็นคนไม่ดี ฉะนั้น เราต้องกลับใจ นะครับเราถึงจะรอด ตอนที่อาจารย์เปโตรไปเทศนาฟื้นฟูนะครับกิจการบทที่สองข้อสามสิบแปดบอกกับผู้ที่มาฟัง คำเทศนาเปโตรเปโตรบอกแค่นี้แหละครับ ต้องกลับใจนะครับเราถึงจะรอด น้องครับคริสต์มาสนี้จะมีความหมายได้ คริสต์มาสจะมีคุณค่ากับเราได้ เราต้องยอมรับตัวเราเองว่าเราเป็นคนบาป เราต้องการพระเยซู เราถึงจะรอด หนึ่งยอห์นบทที่หนึ่งข้อที่เก้าที่อ่านไปแล้วว่าเมื่อเรามาสารภาพ บาปนะพระเจ้าทรงสัตย์ซื่อและเที่ยงธรรม พระเจ้าทรงชำระให้เราพ้นจากการอธรรมทั้งสิ้น นี่คือพระสัญญาของพระองค์ ลูกาบทที่สิบห้าอธิบายเราชัดเจนกระบวนการกลับใจ พระเยซูคริสต์ใช้คำอุปมา เรื่องราวเรื่องเล่า ว่ามีเศรษฐีคนหนึ่งมีลูกสองคน ลูกคนเล็กเนี่ยอยากจะ ไปใช้ชีวิตฟุ่มเฟือยบางทีอธิบายใช้คำว่าฟุ่มเฟือย ใช้ชีวิต ตามสไตล์เขานะครับเขาก็เลยมา ขอแบ่งทรัพย์สมสมบัติเพราะมีลูกสองคนไง คือแบ่งคนละครึ่งนะครับไหนๆก็ต้องแบ่งแล้วลูกคนเล็กก็บอกว่าแบ่งแบ่งให้ข้าเลยนะครับ ไอ้ส่วนของพี่ก็ส่วนของพี่ พระคัมภีร์อธิบายเรื่องคำอุปมานี้พ่อเขาก็ไม่ว่าอะไรก็แบ่งก็แบ่ง นะครับ พ่อก็แบ่งทรัพย์สมบัติครึ่งหนึ่งให้ลูกชายครึ่งเออคนโตครึ่งคนเล็กครึ่งคนเล็กทำไงบางทีบอกว่าคนเล็กเอาไปใช้นะครับเพื่อความสะดวกสบายของเขา ไปใช้จนหมดนะครับไม่เหลืออะไรแล้ว แล้วยังไงต่อเมื่อใช้จนหมดแล้วบอกครั้งแรกก็บอกว่าจะตัดขาดกับพ่อแล้วไม่จะไม่ยุ่งกับพ่อแล้วเพราะ ทรัพย์สมบัติมีแล้วจะไปใช้ชีวิตของ ตามสไตล์ของเขา พระคัมภีร์อธิบายนะครับเมื่อคน ลูกคนเล็กเนี่ยเมื่อไปใช้ทรัพย์สมบัติจนหมดแล้วไม่มีที่ไปแล้ววันหนึ่ง เขาก็เลยไปอยู่กับ คนเลี้ยงหมู ใน บริบทของอิสราเอลเนี่ยพระคัมภีร์ทำไมต้องใช้คำว่าต้องต้องต้องอ้างถึงคนเลี้ยงหมู ในบริบทของอิสราเอลเนี่ยหมูเนี่ยเป็นคนเป็นสิ่งที่ เป็นมลทิน เป็นสิ่งที่ไม่สะอาด ชาวยิวเนี่ยเกลียดที่สุดแล้ว แต่คนนี้ไม่มีที่ไปตกต่ำถึงขนาดไม่มีที่ไปต้องไปอยู่กับ คนเลี้ยงหมู ที่ที่ตกต่ำที่สุดแล้วสำหรับอิสราเอล แล้วพระคัมภีร์อธิบายต่อว่าไม่เพียงแต่เขาไปอยู่กับคนเลี้ยงหมูนะ พระคัมภีร์อธิบายว่าเขาไม่มีอาหารที่จะกิน เขาก็เลยคิดว่าเออถ้ากินถั่วของหมูเนี่ยมันน่าจะ ทำให้อิ่มท้องได้ แม้กระทั่งอาหารหมูเขายังไม่มีสิทธิ์ได้กินเลย เขาก็เลยรู้สึกตัวเองว่าโอ้โหตกต่ำเหลือเกิน นะครับไม่ไหวแล้วจะต้องกลับไปหาพ่อแต่รอบนี้ จะไม่กลับไปหาพ่อในฐานะลูกของพ่อ จะกลับไปหาพ่อในฐานะคนใช้นะ ว่าพ่อคงจะรับเราจะยังจะรับลูกอยู่ไหมเขาก็คงไม่ได้คาดหวังที่พ่อจะรับเขาเป็นลูกหรอกเขาก็เลย ตั้งใจจะกลับไปฐานะลูกจ้างพ่ออย่างน้อยก็มีที่อยู่ มีที่กิน นะครับไม่ต้องอดตาย พระคัมภีร์อธิบายว่าเมื่อลูกเขากลับมา พ่อเจอลูกกลับมาหาห่างพ่อวิ่งไปหาลูกนะครับ สุดท้ายพ่อของเขาเนี่ยพระคัมภีร์อธิบายว่าพ่อของเขาเนี่ยได้ ฉลองการกลับมาของลูกชายคนเล็ก พระคัมภีร์ก็เลยอธิบายพระเยซูคริสต์บอกว่ากระบวนการกลับใจมันก็มีแค่นี้แหละ เราต้องยอมรับก่อนว่าเราเป็นคนบาป นะครับ ถ้าเรา บอกว่าเราเป็นคนดี พระเยซูคริสต์คงไม่เข้ามาหาเรา เราคงไม่ได้เจอกับพระเยซูคริสต์แต่ถ้าเรายอมรับว่าเราเป็นคนบาปเราต้องการพระเยซูคริสต์และในช่วงคริสต์มาสเนี่ยมันเป็นโอกาสที่ทบทวนเลยว่าเราต้องการพระเยซูคริสต์เมื่อเรามาหาพระองค์ ภาพที่ พระเยซูคริสต์อธิบายในลูกาบทที่สิบห้าเนี่ย ให้เราเห็นว่าเมื่อเขา กลับมาหาพระองค์พระองค์ต้อนรับอย่างดี ประการที่สองนะครับ เมื่อเรา ยอมรับว่าเราเป็นคนบาป สารภาพกลับใจแล้ว ในข้อที่สิบหกเนี่ย อธิบายให้เราต่อว่า ต้องรับเอาพระเยซูคริสต์ เข้ามาครอบครองในชีวิตเรา เยเรมีย์บทที่ยี่สิบเก้าข้อสิบสามบอกว่า ถ้าเจ้าแสวงหาเจ้าจะพบเรา ยากอบอธิบายชัดเจนว่าสองบทยากอบบทที่สองข้อสิบสี่ว่าความเชื่อคือการรับเอาพระเยซูคริสต์หมายถึงว่าการเชื่อและไว้วางใจในพระเยซูคริสต์ เราหมายถึงว่าเรามอบชีวิตไว้กับพระองค์ นะครับ ยากอบก็เลยอธิบายว่าความเชื่อเนี่ยมันต้องมาการกระทำพระคัมภีร์ยอห์นบทที่สิบห้าอธิบายว่าการกระทำหมายถึงอะไร ยอห์นบทที่สิบห้าเนี่ยอธิบายกระบวนการการกระทำของผู้เชื่อว่าคนนั้นเชื่อหรือไม่เชื่อเนี่ยมันก็จะพิสูจน์จากกระบวนการเหล่านี้ ยอห์นบทที่สิบห้า มี คำอุปมาของพระเยซูคริสต์เป็นคำอธิบาย พระเยซูคริสต์เนี่ยอธิบายหลักศาสนาศาสตร์ไม่ได้ลึกลับซับซ้อนอะไรนะ ใช้คำง่ายๆใช้สิ่งที่อยู่ใกล้ตัวของผู้ผู้ มาฟังคำเทศนาของพระเยซูคริสต์พระเยซูคริสต์บอกว่าใน สวนองุ่นอ่ะ มันจะมีองุ่น จะมีเถาองุ่น มันจะมีแขนงองุ่นเนี่ยถ้า ถ้าไม่มีแขนงเนี่ยมันจะไม่สามารถเกิดดอกผลได้พระเยซูคริสต์อธิบายชัดเจนว่าคนเจ้าของสวนองุ่นคือพระเจ้า เถาหนึ่งคือพระเยซูคริสต์แขนงหนึ่งคือผู้เชื่อกระบวนการเติบโตของผู้เชื่อจะเติบโตได้เนี่ย แขนงกับ เถาเนี่ยต้องติดกันนั่นหมายความว่าพระเยซูคริสต์กับผู้เชื่อเนี่ยมันต้องต้องติดกัน พระเยซูคริสต์กับผู้เชื่อจะติดกันได้เราต้องยอมให้พระเยซูคริสต์ครอบเข้ามาครอบครองชีวิตเรามันเป็นเจ้าของชีวิตเรามันถึงจะเกิดดอกผลได้ พระเยซูคริสต์ก็อธิบายต่อนะ พระเยซูคริสต์เนี่ยไม่ได้ไม่ไม่ได้อะไรนะเทศนาแล้วใช้คำใบ้พระเยซูคริสต์อธิบายกระบวนการว่าเราจะติดกับพระเยซูคริสต์ยังไง ผ่านพระวจนะของพระองค์ เพราะอยู่ในข้อที่เจ็ด สิบห้าข้อที่เจ็ดบอกว่าถ้าเจ้าอยู่ในเราและพระวจนะของพระเจ้าฝังอยู่ในเจ้า เจ้าขออะไรเรา เราก็จะตอบเจ้า กระบวนการเติบโตการรับเอาพระเยซูคริสต์ในยอห์นบทที่สิบห้าเนี่ยอธิบายให้เราว่าเราต้องตินตนิกับพระเจ้าผ่านพระวจนะธรรมของพระองค์ เมื่อกระบวนการเหล่านี้เกิดขึ้นในข้อที่สิบห้าเราจะเห็นว่า สิบห้า สิบหกเนี่ยเราจะเห็นว่าการเติบโตการเกิดผลของผู้เชื่อเนี่ยก็จะเริ่มขึ้น นะครับ จะขยายขึ้น การขยายการเติบโตของผู้เชื่อเนี่ยไม่เหมือนกับการขยายการเติบโตของคนทั่วไป เพราะพระเยซูคริสต์อธิบายหนึ่งยอห์นบทที่เอ่อกิจการบทที่หนึ่งข้อที่แปดบอกว่า ผู้ที่เชื่อในพระเจ้ารับเอาพระเยซูคริสต์แล้วเนี่ยจะได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์ คือ จะได้รับฤทธิ์เดชพิเศษนี้ เมื่อได้รับเอาพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วเราจะเป็นพยาน ในยอห์นบทที่สิบห้าข้อที่สิบหกว่าเจ้าจะไปเกิดผลเมื่อผลเจ้า ถูกขยายแล้ว พระบิดาในสวรรค์จะถูกสรรเสริญ ดังนั้นกระบวนการเติบโตนี่ กิจการบทที่หนึ่งข้อที่แปดอธิบายชัดเจนว่าเจ้าจะไปเป็นพยานฝ่ายเราเริ่มจากแต่ เยรูซาเล็มซามาเรียยูเดียสุดปลายแผ่นดินดังนั้นเราจะเห็นว่าการเกิดผลการขยายเมื่อเรารับเอาพระเยซูคริสต์เนี่ย มันจะขยายไปเรื่อยๆ พี่น้องครับ คริสต์มาสจะมีความหมายได้ เราต้องยอมรับว่าเราเป็นคนบาปกลับใจแล้วรับเอาพระเยซูคริสต์เข้ามาในชีวิตประการสุดท้ายนะครับสิ่งที่เราได้เห็นในข้อที่สิบหกบอกว่าจะพบกับความรอด ความรอดหมายถึงอะไร นี่อธิบายเปาโลอาจารย์เปาโลอธิบายความรอดหมายถึง ชีวิตนิรันดร์ อาจารย์เปาโลอธิบายว่าความรอดที่พระเยซูคริสต์ได้พูดถึงเนี่ย ในช่วงคริสต์มาสนี่ชัดเจนเลย ชื่อของพระเยซูคริสต์เนี่ยคำว่าเอมมานูเอลนะครับ แปลว่าพระเจ้าทรงอยู่กับเราแล้วความรอดที่เราได้รับเนี่ยไม่เพียงแต่เราได้รับหลังความตายนะ ในโลกใบนี้ที่เราอยู่เนี่ยเราสามารถสัมผัสถึงความรอดของพระเยซูคริสต์ได้ทุกๆวัน ผ่านการทรงทรงสถิตของพระองค์อาจารย์เปาโลก็เลยอธิบายในฟิลิปปีบทที่สี่ข้อที่เจ็ดบอกว่า สันติสุขแท้ที่เกินความเข้าใจ จะปกครองชีวิตและจิตใจ ในสมัยอิสราเอลเนี่ย คนมักจะทักทายกัน ด้วยภาษา ต่างๆแต่สิ่งหนึ่งที่ ผู้คนทักทายกัน คือสันติสุขจงมีแด่ท่าน เรามักจะได้ยินภาษา ภาษาต่างๆที่เขาทักทายกับเรื่องสันติสุขเนี่ยทำไมเขาต้องทักทายกันเพื่อที่จะ จะบ่งบอกถึงสันติสุขเพราะในสมัยอิสราเอลเนี่ยอิสราเอลอยู่ภายใต้การกดขี่ข่มเหงของ ชาว ชาวโรมัน เขาได้รับการกดขี่ข่มเหง เขาไม่มีทางเลือก พยายามที่จะแสวงหาสันติสุขนี้นะครับแล้วก็สมัยนั้นเราจะมักจะได้ยินคำว่าพักโรมานา พักโรมานาเนี่ย แปลว่าสันติสุขใน ยุคโรมันนะครับแต่ไอ้สันติสุขเนี่ยมันไม่ครอบคลุมถึงคนต่างชาติ เฉพาะคนที่มี สัญชาติโรมันเท่านั้นเขาถึงจะได้รับสิทธิโน่นสิทธินี่แต่คนต่างชาติโดยเฉพาะชาวยิวเนี่ย ทุกข์ทรมานเพราะต้องส่งภาษีให้กับรัฐบาลโรมันนะครับฉะนั้นชาวยิวก็เลยรอคอยเมสสิอาเนี่ยที่ไปที่ผู้เผยพระวจนะได้บอกเขาว่าวันหนึ่งเมสสิอาจะมาจะนำสันติสุขเนี่ยมาให้กับเขานะครับรอแล้วรอเล่าเพราะ ไม่ไหวแล้วที่อยู่ภายใต้การกดขี่ข่มเหงเนี่ย แต่ ฉะนั้นเนี่ย มันถึงเกิดการทักทายกันด้วยภาษานี้เพื่อที่จะจะทำให้การรอคอยเนี่ยมีความหวังอิสราเอลก็จะชาวยิวก็จะทักทักทายกับใช้คำว่าชาโลม ชาวชาวกรีกจะทักทายกับว่าเอเรนี ชาวอาหรับจะทักทายกับว่าสลัมมาลากุมไม่ว่าจะเป็นสลัมมาลากุมไม่ว่าจะเป็นชาโลมไม่ว่าจะเป็นเอเรเนความหมายเหมือนกันคือขอสันติภาพจงมีแด่ท่าน แต่อิสราเอลพยายามแสวงหาสิ่งเหล่านี้ โลกแสวงหาสิ่งเหล่าสิ่งเหล่านี้ แต่อาจารย์เปาโลอธิบายว่า สิ่งเหล่านี้อยู่ในพระเยซูคริสต์เมื่อคนคนหนึ่งรับเอาพระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยรอด คนคนนั้น จะได้รับ สันติสุขแท้นี้ที่มาจากพระเจ้านั่นคือเอมมานูเอลพระเจ้าทรงอยู่กับเขาพี่น้องครับ คริสต์มาสจะมีความหมายได้ต้องจำเอาไว้สามอย่างครับหนึ่งต้องยอมเราต้องยอมรับว่าเราเป็นคนบาป ต้องกลับใจครับ ผมเมื่อวานผมโพสต์เฟซบุ๊ก <laughs> มีหลายคนโทรหาผม อาจารย์อยู่ผมมีปัญหาอะไรไหม ผมผมไม่มี จริงๆแล้วผมไปบรรยายผม ไปบรรยายผมก็พูดจริงแล้วเนี่ยแต่ผมไม่เคยโพสต์ใน เฟซบุ๊ก คนมักจะได้ยิน เอ่อ มาตรฐานเนี่ย ตามคำที่บรรยายต่างๆ คนในประเทศไทยหรือที่ต่างๆในคริสตจักรก็รู้จักดีแต่คนทั่วไป ไม่เคยได้ยินผมก็เลยคิดคิดมันน่าจะถึงเวลาไหมอ่ะที่โพสต์ เฟซบุ๊ก ให้กับผู้คนได้รู้ว่า มันท่ามกลางความท้าทายความซับซ้อนแบบนี้เราต้องมีจุดยืนไหมว่าเราเชื่อพระเยซูเนี่ยมันต้องชัดเจนนะ ผมก็เลยโพสต์ผมผมผมโพสต์มาตรฐานของผมสามข้อนะคือหนึ่งผมเนี่ยผมไม่เป็นปณิมนอมความบาปนะ อ่าไม่ว่าจะเป็นบาปไหน บาปทางเพศ ต่างๆผมผมไม่ปณิประนอมสองผมเลยผมผมไม่ซิกผมไม่ชอบซิกแซกผมบอก บางโลกใบนี้มีความท้าทายผู้คนพยายามแสวงหา เกียรติยศเงินทองผ่านกระบวนการซิกแซกต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะซิกแซกระเบียบซิกแซกงบประมาณที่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 ใช้ในในงานต่างๆแล้วก็มาตรฐานที่สามที่ผม ผมยึดไว้เสมอคือ ใช้กระบวนการพระเยซูคริสต์ขับเคลื่อนภารกิจคริสตจักรนะ ไม่ไม่ใช้กระบวนการอื่น เพราะเราต้องการ พระเยซูคริสต์ ถ้าเราไม่สารภาพบาป ถ้าเราคิดว่าเออเราดีแล้วเราสำเร็จแล้วนะครับพระเยซูคริสต์คงไม่สามารถเข้ามาในชีวิตเราได้ คงไม่มีมันไม่มีที่สำหรับพระเยซูคริสต์ดังนั้นกระบวนการแรกเนี่ยต้องยอมรับว่าเราเป็นคนบาป เราต้องกลับใจ สอง เราต้องรับเอาพระเยซูคริสต์เป็นเจ้าของชีวิตให้ได้ เมื่อสิ่งแนวนี้เกิดขึ้นแล้ว สิ่งสุดท้ายที่จะเกิดขึ้นในชีวิตเราคือ พระพรความรอดสันติสุขนี้ ยอห์นบทที่สามข้อสิบหกอธิบายกระบวนการนี้ชัดเจนบอกว่าพระเจ้าทรงรักโลกจนได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ผู้ที่เชื่อและไว้ วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศและมีชีวิตนิรันดร์อาเมน